สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ค่ะ มื้อนี้นัทได้ขนมจีนน้ำยากะทิภาคกลาง ลูกครึ่งเนาะค่ะ ลูกครึ่ง นัทใส่ปลาร้านำจ้ะ นัทใส่ปลาร้านำ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องนำจ้ะ แล้วก็โรยพริกผงจ้ะ ผักกะสิมีผักแรดิชค่ะ ถั่วฝักสั้น แตงกวา แล้วก็ถั่วแปบฝรั่งจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ มา เส้นก็มีจ้ะ เส้นข้าวปุ้น มาจ้ะ แคบหมูจ้ะ ขาดบ่ได้เลยจ้ะนี่ <laughs> มาเด้อจ้ะ มากินกับนัทเด้อจ้ะ ขนมเส้นมื้อนี้ น้ำยากะทิภาคกลางพุ้นเด้ แต่ว่าภาคกลางกับภาคอีสานผสมกันจ้ะ ลูกครึ่งค่ะ คนละครึ่งทาง <laughs> คนละครึ่งทาง เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ นะ ควันออกห่วยๆ อยู่จ้ะ มาจ้ะ บาดนี้มากินนำกันกับนัทเด้อจ้ะ ไผพันกินข้าวมาเด้อจ้ะ ซดน้ำก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ มักน้ำหลายๆ มีแฮง มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ กับนัท แซ่บคักจ้ะ รสชาติคือถั่วฝักยาวจ้ะ แต่ว่าเฮามาเฮ็ดซุปถั่วแปบได้จ้ะ ฮ้อนๆ แล้วจ้ะนี่ น้ำยา สดมีแฮง แรดิช น้ำยาผสมแซ่บดีจ้ะ ใส่ปลาร้านำ น้ำยากะทิใส่ปลาร้า มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อจ้ะ <coughs> แล้วแลงจ้ะ กินแล้วแลงเลย มีแฮงคักจ้ะ แซ่บ สบายดีกันทุกคนเนาะจ้ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดผัดเผ็ดกิน เปลี่ยนใจ แจ่วผักสดแซ่บ เลิกงานมาเหนื่อยๆ กินแบบนี้มีแฮงคักจ้ะ <laughs> เมนูเส้นกินที่ใดก็แซ่บเนาะจ้ะ กินบ่มีเบื่อจ้ะ เมนูเส้น แซ่บคัก จ้า เส้นกะเบิดละจ้ะ นัดสิเอาเส้นข้าวปุ้นซาวลงอีกจ้ะ น้ำก็ยังๆ อยู่ น้ำยาก็ยังๆ อยู่จ้ะ นัดสิไปกินต่อเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปที่นัดโหลดลงทุกคลิปค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ